ใจถึงกันบ้านคงไม่ใช่บ้านถ้าลืมคำว่าเรา หากได้ยินเสียงเพลงนี้ครั้งใดอยากให้ลองนึกย้อนไปครั้งเราความสุขในบ้านเรานั้นสวยงามเพียงใด ส่งต่อความรักจากใจถึงใจจับมือกันไว้เชื่อมใจถึงกันบ้านคงไม่ใช่บ้านถ้าลืมคำว่าเรา หากได้ยินเสียงเพลงนี้ครั้งใดอยากให้ลองนึกย้อนไปครั้งเก่าความสุขในบ้านเรานั้นสวยงามเพียงใด ลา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  ลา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 
เฮ้ยเลิศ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 
ตอน
ชอบไหมเพราะไหม
ชอบไหมครับ งั้นซื้อคนละ10อัลบั้ม
อะไรเมื่อกี้พี่จะบอกว่าตอนทำไมตอนอัด
ตอนท้ายของเพลงมีเสียงเด็กๆมาร้องด้วย
นั่นสิ
เยอะมากๆเลยนะครับ
ค่ะ
หัวเราะแก๊กๆโอ้สนุกสนานมากครับ
ต้องไปฟังนะต้องแอบเห็นเบื้องหลังการถ่ายทำเบื้องหลังมิวสิกวิดีโอเพลงนี้แล้วด้วย
ครับ
น่ารักมากๆต้องไปดูกันแต่
ใช่ครับ
นอกเหนือจากเพลงที่บอกไปแล้วนะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกๆท่าน ทุกๆคนเราตื่นเต้นไงมีอีกหนึ่งผลงานที่อุ้มเชื่อว่าหลายๆคนก็รอคอยพี่บี้เองก็คงจะรอคอยให้ทุกๆคนได้ชมผลงานนี้
ครับ
ผลงานละครโทรทัศน์
ครับ
โอ้ยพูดมาแค่นี้ก็กรี๊ดชื่อเรื่องอะไรคะพี่บี้ย้ำให้ฟังอีกครั้งหนึ่ง
ข้ามเวลาหารัก
จะบอกให้ว่าข้ามเวลาหารักเนี่ยนะคะอุ้มได้มีโอกาสไปว้าวมาแล้วเบื้องหลังกองถ่าย น่าดูมากเพราะว่ามันเป็นปรากฏการณ์ครั้งสำคัญของละครบ้านเราเลยก็ว่าได้
ครับ
เป็น musical on TV แต่ทีนี้พี่อุ้มอยากจะให้บี้ชี้แจงแถลงไขอีกสักครั้งบางคนอาจจะยังไม่ทราบว่า musical on TV นี่มันอีนี่ร้องเพลงกำลังต้นไม้หรือเปล่าจะนาย มันจะเป็นอย่างไร
มันเหมือนเคยดู musical ไหมครับของเมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์ของเรา
นพรเธอไม่รู้ว่า
ใช่
ทุกๆครั้งเวลาที่อุ้มร้องเพลงคุณหญิงเกรียติทุกคนจะบอกว่าเธอร้องเพลงแม่นาคพระโขนง The Musical มันเหมาะมากกว่า
ใช่
เคยดูละครทีวี
เป็น musical on เวที
ครับ
แต่วันนี้เป็นละคร musical on TV เล่นเล่นไปปุ๊บเล่นไปปุ๊บรู้สึกยังไงก็ถ่ายทอดมาเป็นเสียงเพลงสนุกก็ถ่ายทอดออกมาเป็นเสียงเพลงเหงาเศร้าก็ถ่ายทอดออกมาเป็นเสียงเพลงอย่างเช่นพี่อุ้มตอนนี้รู้สึกอะไรลองถ่ายทอดออกมาเป็นเสียงเพลงสิครับ
สมมติว่าพี่อุ้มเดินมาใช่ไหมพี่บี้
ครับ
มีอะไรอยากจะบอกว่า
อะไรจะอุ้ม
รักนะคะคนดีของฉัน
น่
ไหนก็รักเพียงเธอเธอกลัวเหรอเธอกลัวความรักของฉันเหรอบี้
เรารู้สึกแปลกใจ
แปลกใจอะไร
เอ๊ะนี่มันตัวอะไร
ฉันอุตส่าห์โยนให้ร้องเพลงกลัวที่ไหน ก็อุตส่าห์ร้องเพลงจาก inner จริงๆอ๋อมันเป็นแบบนี้
อารมณ์ประมาณนี้
คือมันจะเกี่ยวเนื่องกันไปเพราะหลายคนไม่เข้าใจไงว่าแบบเฮ้ย
ครับ
musical on TV มันคืออะไร
บางคนเห็นหนังอินเดียวิ่งลัดเลาะต้นไม้อย่างนั้นอย่างนี้ นี่ยิ่งกว่านั้นอีก
เฮ้ยจริงเหรอ
ลัดเลาะต้นไม้ไปร้องเพลงไป ตกน้ำไปก็ยังร้องเพลงใส่กัน
เอาจริงๆไม่มุก
จริงๆฝนตกมาคลืนคลืนคลืนก็ยังจะร้องเพลงใส่กัน นี่ฮะคุ้มค่าแค่ไหน
มันต้องดูอ่ะทุกๆคน
มันต้องดู
และที่สำคัญนะพี่อุ้มได้ยินมาว่าเพลงที่จะใช้ในละครเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเพลงที่หลายๆคนอาจจะเคยฟังมาแล้วคุ้นหูมาแล้ว
ใช่ใช่ครับเพราะว่าผมเล่นเป็นตัวละครในปีพ.ศ. 2535 เพลงในยุคนั้นก็จะเป็นเพลงของพี่เบิร์ดธงชัยพี่ป้อมพี่โต๊ะอัศนีวสันต์
ครับ ค่ะ
พี่ใหม่เจริญปุระพี่มาชาพี่เจเจตลินอะไรอารมณ์นี้อารมณ์ของ คุณพ่อคุณแม่ที่มาในวันนี้นะครับ
ขอให้
เดี๋ยว
แล้วเราก็ทันด้วยไงประเด็น
ทันไหม
แม่พี่ขี้หนู แม่พี่ขี้หนู
ตอนนั้นผมตัวเท่านี้
เอ้ยนอนใช่ไหมก่อน
นอนอยู่ จะขัดทำไม เพลงในปีพ.ศ. 2554 ก็มีเพราะว่าผมเนี่ยข้ามเวลามาปีพ.ศ. 2554 แล้วก็พ.ศ.
ครับ
2515 เนี่ยคู่ของผมคือน้องวิว แล้วก็มีโอกาสได้ข้ามมาพ.ศ. 2554 น้องวิวก็โตขึ้นมาหวด เป็นพี่นกสินใจครับ
เฮ้ย ที่เขาบอกว่าพี่นกสินใจเป็นนางเอกแล้วบี้ประกบคู่กับพี่นกสินใจเรื่องนี้มันเป็นเรื่องจริง
เป็นเรื่องจริง
บี้รักข้ามรุ่นบี้ก็ไม่บอกอ่ะชอบแบบนี้ก็บอกพี่อุ้มสิจ๊ะ
ผมอินมาจากข้างหลังภาพผมชอบรักต่างวัย
อ๋อ
ใช่ใช่แล้วก็เพลงในตอนนั้นก็จะเป็นเพลงในพ.ศ. 2554 อย่างเช่นเพลงของน้ำชาของไอซ์
ครับ
ศรัณยูหรืออะไร feel ประมาณนี้
ซึ่งสามารถที่จะสอดคล้องไปกับเรื่องราวได้
ใช่พอเราข้ามไปแล้วก็เอ๊ะอยากจะรู้ว่าคนรักของเราเป็นอย่างไรอนาคตของเราเป็นเช่นไรก็ต้องไปติดตามกันในละครนะครับข้ามเวลาหารักครับ
ต้องติดตามนะคะ นี่แต่วันนี้ไหนๆก็มาแล้วไม่มาเสียเที่ยวแน่นอนเพราะว่าพี่บี้มีเพลงจากละครเรื่องนี้
ครับ
มอบให้ด้วย
ครับ
บอกนิดนึงได้ไหมคะว่ามันคือเพลงอะไรและความหมายของเพลงมันว่าด้วยอะไร
มันเป็นเพลงของคนอารมณ์เหงา ที่แยกห่างกันไปแล้วยังคิดว่าเอ๊ะเขาอะยังคิดถึงเราอยู่หรือเปล่า
ถึง
ครับฮะ
คะ
นี่เราจะไม่ได้แยกห่างกันไปเลยนะ
เราอิน
เพลงอะไรนะครับ
ถามพี่บี้เหรอพี่บี้น่าจะจำได้นะพี่บี้จำได้ไหม
จำกันได้ไหมจำได้กันมันอยู่ THE STAR 6ไง
น้องๆ THE STAR 7คะ อันนี้เมื่อกี้นี่อย่าเอาเป็นแบบอย่างนะคะ
น้องๆครับพี่ติดตามผลงานอยู่นะครับอันไหนวันนี้ที่ดีๆเก็บไว้ อันไหนที่มันไม่ดีมุกแป๊กร้องเพี้ยนสะดุดล้มตีหน้าแดนเซอร์ไม่เอานะฮะไม่เก็บนะครับ ทิ้งกันไป
โอเคและเดี๋ยววันนี้เนี่ยพี่บี้มีสิ่งดีๆมามอบให้ด้วยนะคะนั่นก็คือเพลงจากละครข้ามเวลาหารักนั่นเองขอเสียงปรบมือให้กับ